เชียงเอาของให้ไปก่อนเร็ว เอาไว้ตรงนั้นน่ะไว้ตรงนั้น ไปด้วย ไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว ไว้ข้างบนน่ะเหมือนเดิม ไว้ที่เดิม ใครที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย แต่งตัวดูดีนะ มีภูมิฐานแน่นอน ใส่ชุดเป็นไง แต่งตัวดูดีกว่าคุณเชียงอีกอะ ต้องมาจากในเมืองแน่ๆเลย เป็นใครคุณเชียงรู้จักไหม
ไม่รู้จักอะ
ไม่รู้จักไง
เฮ้ยขยับด้วย ขยับได้ยังไม่ตาย
แต่ยังไม่ตายแค่เป็นลม
เฮ้ยขยับให้เราด้วย
เออ
เฮ้ย มันเปิดอะไรอ่ะ
จะจัดผ้าให้มันเรียบร้อย
ไม่ต้องจัดปล่อยเขาไว้งั้นแหละ
เออนี่ อากาศก็ร้อนเลยจะรีบวิ่งเดี๋ยวเหงื่อพรากเต็มหน้าไปหมดเลย คงจะเหนื่อยสิ จะเป็นลมดีนะมันช่วยไม่ทันถ้าไม่อย่างนั้นนะล้มไปหัวฟาดพื้นนี่แย่กว่านี้แน่ๆเลย คุณเชียง คุณเชียง
ไร
มีความรู้สึกว่าคนที่เราช่วยอยู่เนี่ย ไม่ใช่ผู้ชายอ่ะ
กูว่าผู้ชายว่ะ
ผู้ชายผู้ชายที่ไหนแล้ว
ผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชายหรอก
ผู้ชาย
แกรู้ได้ไงว่าเป็นผู้ชาย
ผู้หญิงเขาไม่ใส่นาฬิการุ่นนี้หรอก
นาฬิกาที่ไหนแล้ว
อะไร
มัน กำไลเท้า
เออ ถึงว่าหาหน้าปัดไม่เจอ
มันนอก เป็นผู้หญิงว่ะ
ผู้ชาย
มันจะเป็นผู้ชายได้ยังไงนี่เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูเลยนะง่ายๆเลยเอาแบบมองเห็นเห็นเลยดิแกดูสองแก้มเนี่ยเห็นไหม แก้มสองข้างเนี่ย นิ่มขาวใสเนี่ยก็มะปรางสุก
แก้มขาว
นิ่มนิ่ม
แก้มนิ่ม
นิ่มมากๆด้วยล่ะไหนดูแก้มกันสิ แก้มแกแข็งนี่ก็ตับเป็ด มันต่างกันมากเลยต่างนี่ก็ฟ้ากับเหว อีกอย่างอีกอย่างหนึ่งนี่ดูเห็นไหมเนื้อตัวแขนขา นิ่มไปทั้งตัวเลยนิ่มอย่างกับปุยนุ่น ไหนดูแขนแกสิ โอ้โห แขนแกแข็งอย่างกับท่อนไม้ มันจะเป็นผู้ชายได้ยังไง
พร้อมจับ ผู้ชายพนันกับกูเลยดีกว่ามา กูมั่นใจว่ายังไงก็ผู้ชายถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะ กูเป็นทาสมึงตลอดชีวิตเลยแต่ถ้าเกิดเป็นผู้ชายมึงต้องห้ามพูดถึงแม่กูเด็ดขาด
ก็ได้แล้วแต่แล้วกัน เดี๋ยวจะปลดกระดุมเสื้อดู จะว่าเป็นหญิง ก็ไม่ใช่ จะว่าเป็นชายก็ไม่เชื่อ ประคองกายด้วยใจเอื้อเห็น ผิวเนื้ออิ่มเอม จะเอามือเข้าไปแตะ หวังจะแกะเสื้อคลุม
ไม่เคยลองอย่าไปลองเชียว กูนี่โงหัวไม่ขึ้นเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
อะไร ก็เท้าเขานี่ไง เขายังมีความรู้สึกอยู่
อ๋อ
จะเอามือ เข้าไปแตะ หวัง จะแกะเสื้อคลุม เห็น เป็นเต้าเป็นตุ่ม ดูเหมือนปุ่ม ดอกเข็ม ดูตั้งตึง ไม่มีตก อยากเห็น แผ่นอก เต็มเต็ม
มาแล้วครับนางลูกชิ้นเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เฮ้ยไปตีเขาไหมนะเฮ้ย อ่ะ
อีที่ผายที่ใครเนี่ย โอ้ตีกูยังลูกเลย
ตายแล้วของราชบุตรเพคะตื่นก่อนเพคะ
โอ๊
เร็ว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 
ย
ลุกขึ้นลุกขึ้นเร็ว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 
อะไรกัน พี่ลูกชิ้น
ลุกขึ้นก่อนเพคะ
โอ๊ย พี่ลูกชิ้น
โอ้ยตายแล้วของราชบุตรนะ
อาจารย์มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยนอนไม่ระวังเลยอะ
โอ๊ย
โอ้ยไอ้สองตัวนั้นเนี่ยกำลังมาแกะกระดุมดีนะลูกชิ้นเห็นเขาก่อนลูกชิ้นละตีมันไปไหมคะ
จริงๆเหรอพี่ลูกชิ้น
จริงไหมคะตายแล้วนอนไม่ระวังแล้วหมดกัน
อุ้ย ตายแล้วตายแล้ว ใครไหน
นู่นนู่นนู่นไอ้ชุดฟ้า
ขอดูหน้าหน่อยสิ
ชุดฟ้าชุดฟ้านู่น
ไหนคนไหนฮะ
นู่นกำลังแกะกระดุมนู่นนู่นนู่น แหมตามมันกระพริบเลยนะ
ตกใจอะสิ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
ผู้หญิงว่ะ
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้ชาย
เถียงซะด้วย
เนี่ยมึงแพ้กูแล้วล่ะ
แพ้
ก็เขาเป็นผู้ชาย อ่ะ
รู้ได้ไง
ก็เนี่ยก็มันพาเมียมันมาด้วยอ่ะ
เมียรูปร่างนี้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่พี่ชาย นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยน้องชายเนี่ยงงไปหมดแล้วและน้องชายมานอนอยู่ที่นี่ได้ยังไงก็ไม่รู้
อ๋อเดี๋ยวพี่ชายจะบอกให้รู้นะ
จ้า
พอดีว่าพี่สองคนน่ะเดินทางผ่านมาทางนี้พอดีแล้วมาเจอน้องชายเนี่ยน้องชายที่หน้าตาตื่นมาเลยแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงตรงนั้น
อ๋อ มาหยุดอยู่ตรงนี้
ใช่มีท่าทีดูเหมือนจะเป็นลมไง
อ๋อ
พอดีพี่เป็นห่วงพี่ก็เลยเข้ามาช่วยเหลือน้องชายเอาไว้
มาช่วยเหลือ
กลัวว่าน้องชายจะล้มไปแล้วหัวไปฟาดพื้นพี่ก็เลยเข้ามาประคองน้องชายเอาไว้เลยแต่
อ๋อ เข้ามาประคองน้องเอาไว้
ใช่จ้ะ
อ๋อ
แต่พี่ไม่ได้ประคองธรรมดานะ
ไม่ได้ประคองธรรมดา
แต่พี่พี่ประคองแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าประคองกอดแต่น้องชาย
อุ้ย
เอาเงินจะหมดเป็นอะไรเนี่ย อุ้ย
ผู้หญิง
เอาขอบใจมากเลยนะพี่ชายที่มาช่วยน้องเอาไว้นะจ๊ะ และแล้ว
แล้วก็แล้วก็พี่ก็ไหนก็พาน้องชายไปนอนพักอยู่ทางด้านโน้น
ประคองยัง ไปนอนข้างบนนู้นเลย
ใช่นอนพักอยู่ตรงโน้นเพราะว่ามันสูงอากาศดีไง
อ๋อ อ๋อ
ก็แต่เผอิญว่ามือพี่เนี่ยไปโดนแก้มของน้องชายเนาะแปลกจังเลยทำไมแก้มของน้องชายเนี่ย นิ่มนิ่ม นิ่มอย่างกับปุยนุ่น
จริงอ่ะ
แปลกนะ แก้มพี่ไม่เห็นนิ่มเลย
อ๋อจ้ะพอดีน้องชายอยู่ในเมืองน่ะใช้ครีมบำรุงบ่อย จ้ะแต่ยังไงก็แล้วแต่ในขอบใจพี่ชายมากเลยที่มาช่วยเหลือเอาไว้ แล้วเอ๊
ไม่เป็นไรพี่ยินดีพี่ยินดี
ดูจาก ลักษณะการแต่งตัวแล้วเนี่ยแสดงว่าพี่ชายเนี่ยไม่ใช่คนในเมืองใช่ไหม
อ๋อพี่สองคนน่ะไม่ใช่คนในเมืองหรอก
ไม่ใช่คนในเมืองแล้วมาทำอะไรในเมืองล่ะ
แต่ว่าพี่น่ะเป็นถึงลูกผู้สำเร็จราชการในเมืองหลวงใช่ไหม
เป็นลูกผู้สำเร็จราชการ
ใช่
อ๋อ เป็นลูกของใครกันล่ะพี่ชาย
พ่อพี่เนี่ยเขามีชื่อว่าพ่อออกหลวงชาติ
ออกรวมชาติ
พอดีว่าพ่อออกหลวงชาติได้ใช้พี่สองคน
ลูกออกรวมชาติ
มาตามหาคนสำคัญคนหนึ่งในเมืองหลวงให้พี่เนี่ยมาคอยรับใช้ อย่างใกล้ชิดเลย
อ๋อมาคอยรับใช้และพี่ชายน่ะรู้จักคนคนนั้นหรือเปล่า
พี่ไม่รู้จักหรอกเพราะพี่เนี่ยเพิ่งจะเข้ามาในเมืองครั้งแรกเองพี่มีชื่อว่าราชัน
อ๋อ
และพี่กุนเชียง
พี่ราชันกับกุนเชียง น้องเนี่ยเป็นคนอยู่ในเมืองไหนพี่ชายเราบอกมาซิว่ามาตามหาใครอยู่เผื่อน้องเลยรู้จักจะได้พาพี่ชายไปให้เขารู้จักยังไงล่ะ
จริงหรือเปล่าไอ้น้อง
ดูนี่
ไม่ใช่มาคุยโวนะ
รูปร่างน้องเนี่ยคนอยู่ในเมืองนะเนี่ย
อ๋อเอาพี่ก็เชื่ออยู่แต่งตัวดูดีแบบนี้
จ้ะ
แต่ถ้าน้องรู้จักเนี่ยก็ดีเลยพี่จะได้ไม่ต้องตามหาให้เหนื่อย
ใครกันล่ะพี่ชาย
คนนั้นน่ะพี่ไม่เคยเห็นหน้าตานะแต่พี่รู้ว่าเขาชื่อว่า องค์ราชบุตรอัญเชิญน่ะน้องชาย
องค์รา ชบุตรอัญเชิญ พี่ชายมาเจอน้องชายคนนี้น่ะนับว่าโชคดีแล้วไม่ต้องไปตามหาที่ไหนไกลเลยก็น้องชายนี่แหละคือองค์ราชบุตรอัญเชิญ
เชียงเจอแล้วว่าคุณเชียง
อยู่นี่อยู่หัวโขก เดี๋ยวกูฝากเนื้อฝากตัวเป็นเด็กเส้นเขาซะหน่อย ไป ฐานโทษนะครับท่านหญิง
อ้าวว่าไงคะ
ไม่ทราบว่าท่านอยู่ในเมืองหรอครับ
อ๋อใช่แล้วตาถึงแล้วเนี่ย
ถ้าอยู่ในเมืองแล้วเนี่ยผมขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยหัวด้วย เออท่านอยู่ในเมืองแล้วท่านทำอะไรเหรอครับ
อยากจะรู้เหรอ
ครับ
พี่เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดานะเนี่ย
ได้ไงฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ
พี่ทำอะไรเหรอ
พี่เนี่ยนะ ที่ข้าเจ้าเขา
อะไรได้ยศเดียวว่ากูเลย
เอาล่ะราชันกุนเชียง รู้หรือเปล่า ว่าการที่จะมาเป็นทหารขององค์ราชบุตรอัญเชิญนั้น จะต้องมีกฎด้วยกันถึงสามข้อจะทำได้หรือเปล่า
มีกฎสามข้อ
ถูกต้องแล้ว
ได้สิพะยะค่ะ
กฎข้อที่หนึ่ง ห้ามล่วงล้ำเข้าไปในเขตอุทยานหลวง
ห้ามเข้าอุทยานหลวง
ใช่
อุทยานหลวง ไม่ไปก็
ไม่ต้องไปหรอกสวนดอกไม้
ไม่ต้อง เออ
กระหม่อมฉัน
ทำได้หรือเปล่า
ตกลง ได้จ้ะ
ได้ก็ดี กฎข้อที่สอง ห้ามมีเมีย
ไม่มีเมีย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเงินเดือนออกเดี๋ยวกูพามึงไปเที่ยว
ว่ายังไงทำได้ไหมทำได้ไหม
ได้จ้ะ ได้
กฎข้อที่สาม ถ้าหากว่าจะมีเมีย ต้องให้หน้าตาเหมือนกับเราองค์ราชบุตรอัญเชิญ
งานยากเลยข้อสุดท้าย
ใครจะมาเหมือนได้วะเนี่ย
ก็นั่นนะสิ
ทำไม
ต้องออกไปหาลิงแล้วมั้ง
ปากดี
หู หูจะได้กลางเข้า
ทำได้หรือเปล่า
สงสัยต้องให้มนต์รักทำอีกคนนึงแล้วล่ะ
เออ จ้างไปเลย
ทำได้ไหมทำได้ไหม
เออ ได้ จ้ะ
ดีมาก
ของราชบุตรไหมคะเดี๋ยวผมฉันบ้างนะไหมคะ
จัดการให้เรียบร้อย
ไหมคะ เฮ้ย เฮ้ย มึงจะแอคทำไมวะเนี่ย
เฮ้ย ตลกไอ้มึงอ่ะเดี๋ยวตบเลย
อ้าว
มึงไปบอกมันให้มา
ยังไม่ได้คุยกันเลย
เออ
ลูกอีเขียวไง
อะไรอีเขียวเหรอ
ได้เลย
เดี๋ยวนี้นั่งลงนั่งลงนี่จะบอกอะไรให้นะการที่จะเป็นทหารทหารพระราชบุตรเชิญต้องมีข้อห้ามสามข้อ
มีอะไรมั่ง
ข้อที่หนึ่งห้ามลงอุทยานหลวงเพราะว่าเราเนี่ยต้องไปเแก้ผ้าอาบน้ำทุกคน
ต้องแก้ผ้าด้วย
ใช่ทำได้หรือเปล่า
เออคงไม่มีเวลาต้องไปแล้ว
แหม ทำได้
ได้
จ้า เออ ข้อที่สองทหารทุกคนห้ามมีเมีย
ได้ จ้า อืม กลิ่นนี่ของโปรดแม่ฉันเลยเนี่ย
นี่แล้วข้อที่สามถ้าเกิดจะมีเมียต้องให้หน้าเหมือนเราลูกชิ้นทำได้หรือเปล่า
ได้เจ้า ไอ้ชันมึงคอยดูนะถ้าเกิดมีสักเจ็ดข้อนะอีนี่ท้องตรงนี้เลยนะ
มีแค่สามข้อ
ว่ายังไงออกกฎเรียบร้อยเลยใช่หรือเปล่า
เรียบร้อยแล้วไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นนะเดินทางเข้าเมืองวันนี้เลยนะ
ไหมคะ
ราชันด้วยกุนเชียง พร้อมแล้วใช่ไหม
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับท่านใดนะครับที่ทำลูกกุญแจมอเตอร์ไซค์ตกครับไปรับที่กองอำนวยการได้นะครับ
น้ำพระทัยองค์ราชบุตร ดีที่สุด จะสรรเสริญ
ไม่ต้องชมเรามากเราเป็นคนใจดีแบบนี้อยู่แล้ว
ดีตลอด ยอดบุรุษ คือราชบุตรชื่ออัญเชิญ
ปากหวานจริงๆเลยเข้าใจประจบประแจงซะด้วย
เจ้าราชัน ฝันรำพึง หาที่พึ่ง มานานนาน ไม่เจอ รถ คงอดตายมาเจอเจ้านาย ด้วยบังเอิญ
ผู้ชายเนี่ย
กงเที่ยว
ไม่ยอมขยับ
เห็นไหมออกจะแมน
ดูเท้าโยงดูสวดทรง เหมือน งูเหิน
ผู้ชายเนี่ยเห็นไหมมึงเห็นไหม
ดูพระองค์ ทรงสง่า งามหนักหนา เวลาเดิน
แมนมากพระเจ้าค่ะ แมนมากมากเลย แมนจัดจัด โอ้โหแมนจริงๆ
ถ้าเป็นบุรุษ ที่สุดดีดูเหมือนสตรี ทำ ที่เคย
อ้าวองค์ราชบุตรทำอะไรเนี่ย
ดูสง่าสมเธอที่หาเป็นสตรี จะมีใครเหมือน
ก็จะขอครัวคอยพาภัยแทนสนงามด้วยครับ
เจ้า ราชัน รำพันอะไร พูดออกมาได้ ทั้งอายทั้งเขิน แหม พักจังเลย
เสน่ห์ไปมั่งดิ
บ้าเหรอกูก็เพิ่งหาย
เจ้าชู้เป็นอาชีพมัวเอาแต่จีบไม่รีบไม่เดิน
กระหม่อมฉันก็ไม่อยากจะร้องหรอกพี่
พูดมากอยู่ได้ เราเป็นหญิง ไม่ใช่ชาย
นั่นไง
อุ๊ย
นั่นไงแพ้แล้ว
พูดเผลอไป
เชียง
ใจสะเทือน
เขาบอกแล้วเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย
พูดเผลอไฟใจสะเทิน
ตกใจ
เอาเขาไปพูดทำไมเนี่ย
พูดแต่ละคำมันซ้ำซากถ้าพูดมากๆปากจะเยิน เราราชบุตร สุดวิไล พูดจากใจ ใช่แกล้งเกิน
พระองค์ท่านเก็บเหงือกหน่อยพระองค์ท่านเก็บเหงือก
ทำไมเขายิ้มแบบจริงใจไม่ได้หรือไง
แดงแจ๋
ดูเจ้านายเอาอะไรมาพบเราตื่นตระหนกที่ อกเป็นนาน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ก็ช่างสังเกตไม่ต้องไปดูของเขา
เราราชบุตรต้องหยุดมองถ้าพูดไม่คล่อง ไม่ต้อง แค่เลิน มองอะไรฮะ อุตส่าห์แช่ตู้เย็นไว้แล้วเนี่ย
จะขอนับถือขอซื่อตรง ขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญ
เจริญสุขเข้าเมืองวันนี้เลยนะราชันกุเชียง
ไปที่เก้าพะยะค่ะ โอ้โห
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง สำหรับยอดพระป่าที่พี่น้องร่วมกันทำบุญ
ใช่ อย่าทำอย่างเงี้ยจ้ะ
อะไร จับส่งเดชมึงคิดอะไรกูก็เนี่ย
นมยังอยู่ต่ำเลย เหนื่อยเยอะกันเชียร์
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง